วันเสาร์ที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ แซมระยองกลับมาเยี่ยมบ้านที่บ้านค่ายระยองครับ พบกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ หลังจากเข้าโรงเรียนชีวิตใหม่ หก เดือนนะครับ ชีวิตของแซมไม่ต่างกับละครชีวิต เพลงที่แซมชื่นชอบครับ เมื่อแซมกลับมาอยู่บ้าน จะมาเปิดศูนย์ฟื้นฟูชีวิตใหม่ ให้กับเพื่อนๆน้องๆ ร่วมกับเพื่อน เปิดมิติใหม่ สร้างชีวิตใหม่ที่ระยอง พบกับเขาสามคนแน่นอนนะครับ ที่นี่ ยึดมั่นครับ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รัก จำลามาหางานทำ อาบเหงื่อต่างน้ำคร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ต่ำ เหนื่อยยากเท่าใด ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำ แต่มันต้องช้ำ ทำมาหาได้ไม่พอ หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ ตกงานบ่อยครั้ง เงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่เฝ้ารอ กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่ เฝ้ารอ
ทุ่งปลูกปลวกแดงนะครับ สถานที่นี้ห่างจากบ้านค่ายมาก็ประมาณสี่กิโล รัชนีข้าวแกงนะครับ บ้านของแซมนะฮะ แซมระยอง จากจุดนี้ไปนะถึงโครงการแพนธานีสิบสี่กิโลเมตรนะครับ นิคมอุตสาหกรรมแพนนะครับ บ้านแซมจะสังเกตได้ง่ายนะมีสำนักงานที่ดินจังหวัดระยองสาขาบ้านค่ายตั้งอยู่ข้างๆนะครับ ข้างบ้านก็จะเป็นคลองนะฮะ นะครับอยู่นู่นฮะ ติดตั้งเสาเลยนะครับ ไปหน่อยนะจะแยกซ้ายไปวังจันทร์นะครับ มองเห็นป้ายอยู่นะฮะ แยกซ้ายไปวังจันทร์นะครับจุดนี้ นะไปวังจันทร์นะกิ่งอำเภอวังจันทร์ทางนู้นนะไฟแดงนู่นนะครับห่างจากนี้ไปประมาณสักสามร้อย เมตรนะฮะ แยกซ้ายไปวังจันทร์ตรงไปไประยองครับ แซมระยอง ถนน ซอยนะครับท้ายหนองบางบุตรนี่อยู่ที่อบตบางบุตรนะครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง รายงานโดยเชิดชัยนิวไรท์ทีวีออนไลน์ครับ เมื่อวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ของครอบครัวเลยนะครับ ยังไงแซม
เลยอ่ะพี่แซม
พยายามนิดนึงหนึ่งสองสาม
จมูกเขียวเลยอ่ะ